ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เฟนจะมารีวิวเซรั่มตัวใหม่ค่ะ ที่เฟนใช้แล้วอยากจะมาบอกต่อนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Nami White Bear Hygienic Serum นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าครีมหมีขาวนะคะ นี่น้องหมี <laughs> ตัวนี้นะคะจะเป็นซองที่เฟนใช้แล้วเนาะ ปริมาณจริงๆมันน่ะคือ 30 กรัมเลยนะคะ ก็ให้เยอะมาพอสมควรเนาะ แต่ว่าของเฟนใช้แล้วก็จะแฟบๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อเซรั่มกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเฟนบีบลงที่หลังมือนะคะ จะเป็นความแบบยังไงอะ ไม่เหนียวนะคะ เนี่ย ไม่เหนียวเลยนะคะ เนื้อบางเบานะคะ เราจะมาดูกันว่าเขาจะซึมเร็วไหมนะคะ เพราะว่าเฟนบีบเข้ามาเยอะมาก ชุ่มฉ่ำมาก แล้วก็เนื้อเซรั่มของเขานะคะ จะหอมมาก แต่บอกกลิ่นไม่ถูกนะคะว่าเขาหอมแบบไหน ตัวนี้จะมีฝาหมุนที่เป็นแบบนี้ค่ะ กล้องโฟกัสแล้ว จะเป็นฝาหมุนแบบมีที่จับให้เราหมุนออกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะจะใช้ได้แค่ผิวกายนะคะ ใช้กับผิวหน้าไม่ได้เนาะ แต่เซรั่มตัวนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยนพิเศษค่ะ ช่วยให้คืนความสว่างของเรานะคะ คืนความสว่างให้แก่ผิวอย่างอ่อนโยน ไม่ทำให้ระคายเคืองแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราสามารถทาได้ทั้งขาหนีบ รักแร้ ข้อศอกนะคะ แล้วก็หัวเข่า และยังช่วยบำรุงคอหรือว่าข้อพับนะคะ หรือว่าเราจะทาจุดต่างๆที่เป็นรอยคล้ำอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ฟิกอะไรขนาดนั้นเนาะ ตัวนี้นะคะ ยังมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ ดอกคาโมไมล์ ไฮยาลูรอนนะคะ เพื่อเสริมประสิทธิภาพความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ พูดแล้วเราก็จะมาจับดูนะคะ ว่าเขาแห้งหรือยัง แห้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นผิวปกติเลยจากตอนแรกที่ทาเข้าไปนะคะ จะเป็นผิววาวๆ ซึ่งถามว่าเขาเหนียวไหม ก็ให้ความชุ่มชื้นนะทุกคน อารมณ์ประมาณว่าเราทาเจลว่านหางจระเข้ ก็จะมีความเหนียวๆนิดนึง แต่ว่าเนื้อเขาบางเบานะคะ สบายผิว ทำให้ผิวเราฉ่ำน้ำ อันนี้ก็ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันแลดูผิวฉ่ำไม่แห้งอะทุกคน ผิวเราจะดูไม่แห้งเนาะ ไม่ทำให้อับชื้น กลิ่นหอมละมุน สดชื่นนะคะ คงความมั่นใจตลอดวัน อันนี้เฟนว่าจริงนะคะ เพราะว่าเนื้อเซรั่มของเขาอะหอมมากทุกคน ต้องลองนะคะตัวนี้ หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เฟนซื้อที่ 7-Eleven ค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่ได้อยู่ใกล้เซเว่นนะคะ ก็จะมี Lotus Big C Eve and Boy หรือว่า Beautrium ร้านขายของทั่วไปนะคะ ที่เขานำตัวนี้มาขายเนาะ เราก็สามารถไปซื้อได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ เฟนก็จะมารีวิวให้ดูสั้นๆเนาะ ถ้าใครอยากลองก็ไปซื้อมาลองเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ในเรื่องของความหอมด้วยความชุ่มชื้นเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ